สวัสดีครับทุกคน ในยุคที่เราเติบโตมา เราถูกสอนมาเสมอว่า ความฉลาดหรือ IQ Intelligence Quotient เป็นสิ่งสำคัญ มันคือตัวชี้วัดความสามารถในการเรียนรู้ การคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหา และแน่นอนครับว่ามันสำคัญจริง ๆ แต่พอเราเติบโตขึ้น เราก็จะพบว่า คนที่จะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง และมีความสุขในชีวิต ไม่ใช่แค่คนที่ฉลาดที่สุดเสมอไปครับ วันนี้ผมจะชวนทุกคนมาทำความเข้าใจกับ EQ Emotional Quotient และ SQ Spiritual Quotient หรือที่หลายคนเรียกว่า ความฉลาดทางอารมณ์ และความฉลาดทางจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นความฉลาดที่สำคัญไม่แพ้ IQ และอาจจะสำคัญยิ่งกว่าในการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันครับ 1. EQ Emotional Quotient ความฉลาดทางอารมณ์ EQ คือ ความสามารถในการเข้าใจ และจัดการกับอารมณ์ของตัวเองและผู้อื่นครับ คนที่มี EQ สูงจะไม่ใช่คนที่ไม่มีอารมณ์โกรธหรือเสียใจ แต่เป็นคนที่สามารถรับรู้อารมณ์ของตัวเองได้ทันทีที่เกิดขึ้น และสามารถจัดการกับมันได้อย่างเหมาะสม องค์ประกอบหลักของ EQ มีอะไรบ้าง การตระหนักรู้อารมณ์ของตนเอง คือการรู้ว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรอยู่ โกรธ เศร้า ดีใจ หรือกังวล การจัดการอารมณ์ คือการควบคุมอารมณ์ที่ไม่เหมาะสมได้ เช่น เมื่อโกรธ ก็ไม่เผลอพูดจาทำร้ายคนอื่น การสร้างแรงจูงใจให้ตัวเอง คือการใช้ความรู้สึกเพื่อผลักดันตัวเองไปสู่เป้าหมาย ความเข้าใจอารมณ์ผู้อื่น คือความสามารถในการเข้าใจความรู้สึก และมุมมองของคนอื่น การมีทักษะทางสังคม คือการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง การพัฒนา EQ จะช่วยให้เราสามารถรับมือกับความเครียดได้ดีขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และสามารถนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นคงครับ 2. SQ Spiritual Quotient ความฉลาดทางจิตวิญญาณ SQ คือ ความสามารถในการมองเห็นความหมายของชีวิต และการใช้ชีวิตบนพื้นฐานของเป้าหมาย และคุณค่าที่เรายึดถือ SQ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาใดศาสนาหนึ่งโดยเฉพาะ แต่มันคือความสามารถในการมองเห็นภาพรวมของชีวิต และทำความเข้าใจว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ทำไม SQ ถึงสำคัญ สร้างความยืดหยุ่นในชีวิต คนที่มี SQ สูงจะสามารถรับมือกับความล้มเหลว และอุปสรรคได้ดีกว่า เพราะพวกเขามองเห็นความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางชีวิต ไม่ใช่เป็นจุดจบ ค้นพบคุณค่าที่แท้จริง SQ ช่วยให้เราได้คำตอบว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เมื่อเรามีคำตอบ เราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความหมายมากขึ้น เชื่อมโยงกับผู้อื่น SQ ช่วยให้เราเข้าใจว่า เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและโลกใบนี้ทำให้เรามีเมตตาและอยากทำสิ่งดีๆ เพื่อคนอื่น การพัฒนา SQ จะช่วยให้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขจากภายในอย่างแท้จริงครับ 3. IQ EQ และ SQ ทำงานร่วมกันอย่างไร ทั้ง IQ EQ และ SQ ไม่ได้แยกจากกันครับ แต่ทำงานร่วมกันเป็น 3 เสาหลักที่ค้ำจุนชีวิตของเรา IQ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานและแก้ปัญหา EQ เป็นตัวช่วยให้เราทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ SQ เป็นเข็มทิศที่ช่วยบอกเราว่า เราควรใช้ IQ และ EQ ไปในทิศทางไหน ลองจินตนาการถึงนักธุรกิจที่เก่งมาก ๆ คือ IQ สูง แต่ไม่สามารถบริหารทีมได้ดี คือ EQ ต่ำ ธุรกิจของเขาก็อาจจะไม่เติบโต หรือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาก แต่ไม่มีความสุขในชีวิตเลย คือ SQ ต่ำ ก็อาจจะรู้สึกว่างเปล่าในที่สุด การพัฒนาความฉลาดทั้ง 3 ด้าน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะสามารถมอบให้กับตัวเองได้ เริ่มต้นจากวันนี้ ลองใช้เวลาทำความเข้าใจอารมณ์ของตัวเองมากขึ้น ลองมองหาความหมายที่แท้จริงของชีวิตดูครับ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณมีคุณค่า และมีความสุขมากกว่าที่เคยเป็นมาครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับทุกคน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ